เจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เรา เกิดมาแล้วในพบพุทธศาสนาที่มีเหตุมีผล มาทำดีมีความสุขทำบาปความชั่วมีความทุกข์ ความเชื่อมั่นของพวกเราตั้งไว้อยู่ในใจของคน ถ้าหากเรามีการศึกษาพอรู้เรื่องอย่างนี้แล้ว เราได้พากันตั้งใจปฏิบัติ ตามคำ สั่งสอนทางพุทธศาสนา อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สั่งสอนเอาไว้ ตามกำลังความศรัทธาของเราที่ สามารถที่ปฏิบัติ แต่เราปฏิบัติไปเรื่อยๆก็จะแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆความทุกข์นี่ไม่มีใครต้องการมีต้องการแต่ความสุข ดังนั้นเวลา เราทำอะไรแล้วมันเกิดทุกข์เราก็จะรู้จักว่าเอ๊ะ สิ่งนี้มันไม่ควรทำเพราะเราไม่ต้องการ เราก็จะได้พิจารณาเรื่องนั้นแก้ไขปรับปรุงตนเอง นั่นก็เราก็จะเข้าใจ การที่คนพูดคุยกันอยู่ที่ไหนถกเถียงทะเลาะวิวาทกันอะไรต่างๆเกิดทุกข์ขึ้น บ้านใดเมืองใดประเทศไหน คนเกิดขึ้นมาก็มีความต้องการแต่ความสุข อยู่ เหตุฉะนั้นก็ เราก็เลยพิจารณาถึงการพูดคุยกันสนทนากันอยู่ที่ใด เพื่อให้แก้ไขปรับปรุงตนเองให้ ดีขึ้น ในพูดจาปราศัยในทางที่ถูกที่ควร ที่ความเหมาะสมกาลเทศะนั่นๆเหตุฉะนั้นการที่คิดในใจของเราผู้ใดก็มีความคิด แต่คิดแล้วก็อยากมีความสุขอย่างเดียว ความทุกข์ไม่มีใครอยากคิด แต่มันดื้อคิดที่เราไม่รู้จักพินิจพิจารณาหาวิธีแก้ไข เป็นปัจจุบันธรรม เห็นว่าอันนี้เป็นของที่ทันสมัยที่สุดก็คือเป็นปัจจุบันธรรม ในปัจจุบันนี้เรายืนเดินนั่งนอนอยู่ เราอยู่ในอริบทอะไร เราพิจารณา เพื่อรู้จักก็เรียกว่าคนนั้นปฏิบัติอยู่แม้อยู่บ้านอยู่ช่องก็ดีอยู่สำนักงานต่างๆสถานที่วัดวาอาวาสไหนก็แล้วแต่ ถ้าบุคคลนี้ มีความตั้งใจเข้าใจว่า เราต้องปฏิบัติคุณงามความดีอยู่ ระลึกถึงแต่ที่คุณงามความดีว่าเป็นที่พึ่ง เราก็ได้ตั้งใจแก้ไขปัญหาของตนเอง โดยการ เปรียบเทียบก็ มีความหมายว่าก็มันฟังเทศด้วยตนเอง ตนเองนี่ เมื่อทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรเราตนเองเราตามพิจารณาดูอยู่ ในสิ่งเหล่านั้น ก็เลยแก้ไขในปัจจุบันด้วยตนเองอยู่ เรียกว่าคนฉลาด คนฉลาดนั่นคือฟังเทศน์ด้วยตนเอง อันนี้ตั้งแต่สมัยก่อนๆหลวงปู่มั่นที่พวกเราพากันเคารพบูชากราบไหว้ น้อมนึกระลึกถึงหลวงปู่ ผู้ที่มาประกาศพระศาสนายกย่อง เชิดชูพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปในยุคของพวกเรานี่ก็เป็นผู้โชคดี ในหลวงปู่มั่นเป็นผู้ชักจูงในแนวหนทาง เวลาท่าน ไม่สบายท่าน อยู่วัดเจดีย์หลวงนั้นท่าน จะออกไปบำเพ็ญทางอำเภอเมืองพร้าว จะออกไปบำเพ็ญทางนั้นท่านเจ้าคุณอุลีถามว่า จะไม่ไม่ไม่สบายอยู่อาพาธเจ็บป่วยอยู่ ทำไมจึงจะออกไปบำเพ็ญผู้เดียวในป่าในเขา จะจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมของบุคคลผู้ใดอาจารย์องค์ไหน จะเทศน์ให้ฟังตักเตือนแนะนำสั่งสอน หาวิธีแก้ไข ความเจ็บป่วยความอาพาธต่างๆ เกิดขึ้นในร่างกายจะทำอย่างไร หลวงปู่เพิ่นก็ตอบว่า ฟังเทศน์ด้วยตนเองพระเจ้าพา ฟังเทศน์ด้วยตนเอง คำว่าฟังเทศน์ด้วยตนเองก็ต้อง เรามีสติสัมปชัญญะตามดู การของเราเรายืนเดินนั่งนอนเรา เราทำอย่างไรยืนแล้วคิดอะไรเดินไปไปคิดอย่างไรบ้าง เป็นจากนอนหลับ ตื่นขึ้นมาแล้วมาพูดคุยกันเรื่องอะไรเป็นทางที่จะนำความสุขมาให้ไหม ให้คิดในใจของตนเองคิดเรื่องอะไรในใจในปัจจุบัน ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ มันถูกหรือมันผิดมันจะทำให้เกิดทุกข์หรือเกิดสุข แก้ปัญหาด้วยตนเองอย่างนั้นเรียกว่าฟังเทศน์ด้วยตนเอง เหตุนั้นศรัทธาก็ไม่เคยได้ยินนะฟังเทศน์ด้วยตนเองคืออะไร บางทีร่างกายของคนเรานี่อยู่ดีๆมันก็เจ็บก็ป่วยขึ้นมามันก็เทศทุกข์ ความทุกข์ให้เราฟัง ให้ผู้ฉลาด บางทีเราพูดจาภาษามันถกมันเถียงกันมันเกิดทุกข์เอ๊ะ มันเกิดทุกข์อย่างนี้นะเนี่ย มันก็ได้ฟังเทศน์ด้วยตนเองเราไม่อยากทุกข์ทำไมมันทุกข์มันเกิดเรื่องเป็นอย่างนี้ มีความโกรธเกลียดเครียดแค้นกันอย่างนี้คนเรานี่อยู่ด้วยกันทำไมไม่อยู่สงบ อยู่มีความสุข เราก็ดูด้วยความคิดของตนเอง เรียกว่าเป็นศาสนาที่ทันสมัย เหตุการณ์ในปัจจุบันเกิดขึ้นอย่างไร แก้ไขในปัจจุบัน นั้นเรา โกรธวันนี้เกิดขึ้นก็ต้องแก้ไขวันนี้ไม่ต้องไปรอวันอื่นวันเออ ต้องแก้ไขวันนี้เรียกว่าปัจจุบันนะ มันคิดเรื่องใดไม่ดีเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้เราต้องแก้ไขเดี๋ยวนี้ แก้ไขยังไม่ได้ก็พยายามแก้ไขเรียกว่าคนมีทะความเพียรความพยายามจะแก้ปัญหาของตนเองเรียกว่า รักษา ตนเองฟังเทศอยู่ในตนเอง ทุกคนก็ต้องได้ไปฟังวันหนึ่งหนึ่งจะมีอาการหลายอย่างร่างกายของคนเรา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งทำอะไรก็เหมือนกัน พูดคุยกันเรื่องต่างๆเกิดขึ้นวันใดวันหนึ่ง คิดในจิตในใจเคลื่อนไหวอยู่ตลอดความคิดมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรารู้เรื่องอย่างนี้เราก็เป็นผู้มีความเพียร พยายามจะแก้ปัญหาของตนเอง แก้ทุกข์ออกจากตนเองให้มีความสุข ถ้าเรารู้เข้าใจแล้วเราก็แก้ปัญหาได้ครับความสุขก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆในปัจจุบันของของเราที่พากัน อยู่ทุกอริยบท เรียกว่าทันสมัย เหตุของการแก้ไขธรรมะ พระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านได้บรรลุธรรม อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในบรรลุดวงตาเห็นธรรมแล้วเพิ่นก็แก้ในปัจจุบัน เมื่อฟังเทศจากพระพุทธเจ้าแล้วก็นำไปแก้ตนเอง เมื่อไม่ได้ฟังแล้วเรื่องอย่างนี้มันก็เกิดขึ้น ในตัวของตนเองเลยแต่ละคนละคนวันหนึ่งหนึ่ง มันมีหลายอาการหลายอย่างเกิดขึ้น ในร่างกายในจิตใจของพวกเรา เราก็แก้ปัญหาเรียกว่าแก้ปัญหา ปลดเปลื้องปัญหา ถ้าเปรียบเทียบทางนอกก็เหมือนกับคนดื่มเหล้า คนดื่มเหล้าไม่หยุดจึงไปหาครูบาอาจารย์ เพิ่นก็แนะนำสั่งสอนห้ามไม่ให้ดื่มหยุดดื่มหยุดดื่มแล้วก็จะไม่เมาตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เราหยุดนี่ก็จะไม่เมาต่อไป เรานำคำสอนที่ท่านสั่งสอนเอาไว้ก็เลยมาปฏิบัติตนก็เป็นหน้าที่ของตน เรียกว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนที่พุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ จะพึ่งใครอื่นแล้วเป็นที่พึ่งได้ เหตุฉะนั้นเวลาเจ็บป่วยพึ่งแพทย์พึ่งหมอบ้าง แล้วก็พึ่งตนเองบ้างว่าเออร่างกายนี้เกิดขึ้นมามันมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนไม่สุขอยู่สบายตลอดทุกวันทุกวันแล้วก็มีเรื่องหนึ่งแล้วก็มีเรื่องหนึ่งแล้วเจ็บนั่นเจ็บนี่เป็นนั่นอันนี้บ้างเกิดขึ้น ขึ้นก็เรียกว่ามันสอนเรา ร่างกายสอนเราให้เรามีความเข้าใจในทุกข์ในทุกข์ ผู้ใด มีความทุกข์ทุกคนก็อยากพ้นทุกข์ ผู้ใดมีความทุกข์เลยอยากพ้นทุกข์ก็เลยค้นขวยดิ้นรนหาวิธีแก้ปัญหาทั้งทำให้เกิดทุกข์นั้นหลุดลอยออกไปจากดวงใจของตนเอง ตนเองก็ได้อยู่มีความสุขถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเอ๊ะนี่มันเป็นอนิจจังนี่มันไม่เที่ยงเวลามันเจ็บป่วยมันก็หาย เมื่อมันหายไปแล้วมันก็เจ็บป่วยมาอีกเรื่องใหม่ขึ้นมา หายอันนี้มันจะ แล้วมันจะสบายมันไม่สบายก็เรียกว่าเป็นเป็นทุกข์ โยมพิจารณาดูว่า ถ้าเราเจ็บมือโอ้ เจ็บมือนี้ไม่ดีไปจับอย่างก็ไม่ได้ไปเจ็บขาจะดีกว่าเจ็บขาก็เดินไม่ได้อีก อืมให้ไปเก็บนี่เลยเก็บท้องเก็บท้องก็อีกแล้ว เก็บท้องก็อยู่ไม่ได้เก็บท้องอีก อืมให้ปวดหัวอีกอย่างหนึ่งมันปีหลายมีหลายเรื่องหลายอย่างอย่างนี้เกิดขึ้นในร่างกายเราก็พยายามพลิกแพลงใช้สติปัญญาตามดู ปัจจุบันของตนเองอยู่ก็เรียกว่าคนทันสมัย เหตุฉะนั้นเมื่ออาตมาไตร่ตรองใคร่ครวญแล้วศาสนาใดที่สอนให้ทันสมัยที่สุดก็คือศาสนาพุทธของพวกเราที่ถือกันมากเคารพกันมากตั้งใจอยู่พิจารณาอยู่ เมื่อรู้จักแล้วเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้นี่ ร่างกายของคนเราร่างกายนี้แล้วมันเป็นทุกข์ รู้จัก เมื่อรู้จักแล้วมันจะได้ค่อยคลายไป ร่างกายนี้เป็นอย่างนี้เจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆก็ยังทำคุณงามความดีไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติอยู่ ทำบุญทำทานการกุศลอยู่มันไปได้ก็ได้ทำตั้งใจทำคุณงามความดี สิ่งใดที่จะทำให้มีความสุขเกิดขึ้น บุญคือความสุขใจเรียกว่าสร้างบุญสรุปเลยก็ว่าสร้างบุญ สร้างทางกายก็ดีสร้างทางวาจาก็ดีสร้างทางจิตใจก็ดี สร้างเพื่อหาวิธีเดินทางให้ถูกต้อง เมื่อเราเดินทางให้ถูกต้องแล้วเราก็เดี๋ยวปัจจุบัน เวลาอยู่บ้านอยู่ช่องไปนั้นไปนี่ก็ได้บ้านใดเมืองใดประเทศไหน พิจารณาได้ทั้งนั้นในธรรมะมีหมดทุกประเทศในโลกมีคำสอนทางพุทธศาสนาที่เด่นที่สุดแต่ลัทธิอื่นเป็นเรื่องของพวกลัทธิอื่นถือศาสนาอื่น เคารพบูชาเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องของคนอื่น เรื่องของพวกเรานี่เป็นชาวพุทธ พุทธก็คือผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ผู้ชุ่มชื่นผู้เบิกบานก็จะเรียกว่าพุทโธพุทโธ เป็นเหตุฉะนั้นเราก็จะมีปัญญาเกิดขึ้นเมื่อรู้เมื่อรู้น้อยๆก็มีปัญญาน้อยๆเมื่อรู้ปานกลางก็เรียกว่าปัญญาเกิดขึ้นปานกลางทำลายกิเลสถ้ารู้แจ้งชัด จริงชัดเจนจริงแล้ว แล้ว รู้จักกิเลสความโลภความโกรธความหลงหมด จนสามารถปลดปลงออกจากดวงใจได้ใจก็มีอิสระภาพใจก็มีความสุขอย่างนั้นก็เรียกว่าคนรู้จริง เมื่อคนรู้จริงก็เหมือนเราไปจับไฟนั่นจับไฟแล้วไม่มือมันเจ็บเจ็บแล้วบอกจับอีกมันไม่เจ็บก็เรียกว่า คนรู้จักว่าโทษของสิ่งนั้นทำให้เกิด เกิดทุกข์เราก็พยายามที่จะแก้ไข เหตุฉะนั้นจึงเลือกตนแลเป็นที่พึ่งของตนมันถูกต้องจะพึ่งใครเราเวลา จะพึ่งคนอื่นไม่ได้เวลาเจ็บป่วยก็พึ่งแพทย์ก็พึ่งหมอแต่พึ่งหมอมันกินยาไม่ถูกมันก็ยังไม่หาย ถ้าพึ่งตนเองโอ้ร่างกายเป็นอย่างนี้เอง ไปรีบทำคุณขวยทำคุณงามความดี เมื่อเรามองมันยังไม่เข้าใจเราไปเที่ยวโรงพยาบาลก็ไปดูคนเจ็บคนป่วยทั้งภิกษุสามเณรก็ดีญาติโยมก็ดีทำไมจึงเจ็บจึงป่วยเต็มโรงพยาบาลอยู่นี่ ร่างกายนี้มีทุกข์อย่างนี้เนาะ เมื่อรู้จักทุกข์เลยพยายามค้นคว้าที่จะ หาวิธีปลดเปลื้องทุกข์ออกจากตนเอง ก็จะได้มีความสุขชั่วเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆก็เรียกว่าคนมีความเพียร ความเพียรทุกอริยบทในการยืนเดินนั่งนอนไม่จากนอนหลับเท่านั้นเอง เรียกว่าคนฉลาด คนมีปัญญาที่จะแก้ปัญหาของตนเอง แก้ปัญหาได้แค่ไหนก็ได้ปัญญาเกิดขึ้น ก็ได้พุทโธตามขั้นตอนเรียกว่าผู้รู้ผู้ตื่นอยู่นั่นเองเหตุฉะนั้นเมื่อศรัทธาญาติโยม ได้ฟังเรื่องอย่างนี้แล้ว ก็เอาไปน้อมนึกระลึกโอปนยิโกน้อมธรรมเข้ามาสู่ตน ในเรื่องว่าธรรมมาสู่ตน มาอยู่ในตนนี้ธรรมะอยู่ตรงนี้เองเพื่อให้ศึกษา เมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะได้มีความสุขความสบายตามฐานะ ของสภาวะของร่างกายของพวกเราเป็นอย่างนี้เหตุฉะนั้นเมื่อทุกคนได้ฟังแล้วได้ จดจำนำไปพิจารณาโอปนยิโกน้อมพิจารณาแล้ว เมื่อเข้าใจจะได้มีความสุขความสบายตามฐานะของตนเอง ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความตั้งใจ หากได้คิดมีจิตประสงค์ทำนงอยากพ้นทุกข์ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติดังได้กล่าวมานั้นด้วย เหตุฉะนั้น เราปรารถนาทางพ้นทุกข์อยู่แล้วก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติต่อไปก็จะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป เหตุฉะนั้นมีสติปัญญาแก่กล้าขึ้นมาแล้วก็สามารถจะพ้นทุกข์ไปได้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าโยมไม่ว่าพระสามารถจะปลดเปลื้องตนเอง จากกิเลสทั้งหลายได้ ได้กันทั้งนั้นได้บรรลุธรรมทั้งนั้นเพราะธรรมะเป็นของกลาง เราเรียกว่าอย่างนั้นเหตุฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจทุกท่านจะได้สำเร็จมรรคผลตามความมุ่งมั่นปรารถนาของตนเองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร